สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นนะคะ วันนี้ก็มาพบพี่วาโยอยู่นะคะ วันนี้ก็เป็นช่วงชวนชิมค่ะ วันนี้ก็มีอาหารรสเลิศนะคะ อาหารหน้าตาดีดีค่ะ ก็คือยำปลาทูนะคะ จากยายทาค่ะ ยายทาก็คือแม่น้องเก่งกันไทยนะคะ อุ้ยชิมไหม
ชิมค่ะเดี๋ยวแป๊บนึง
อยากกินเปล่า ฮะ
ทำไมแม่โทรมาตั้งสี่สาย
ฮะ อยากชิมหรือเปล่าจ๊ะ แล้วก็ผักสลัดนะคะ เขาบอกว่ายายทายำไม่นานแล้วเหรอเก่ง
เดี๋ยวมาตอนเที่ยง
ต้องชิม ต้องชิม อ่ะ ไม่ได้นะคะ ผักสลัด อุ้ยอยากชิมหรือเปล่า นี่กินก๋วยเตี๋ยวไก่มาแล้วนะ แต่ก็ต้องชิม ขอบอกแสดงความมีข่าวดีจะบอกนะคะ ก็คือเติมแก๊สแล้วค่ะ ได้อยู่ไม่แพงเก่ง เดี๋ยวนี้ ตอนจำได้ว่าไม่กี่เดือนเนี่ย ไปเติมแก๊สเนี่ยมันอยู่ที่
ไม
180 ใช่ไหม
่
แต่เนี่ยล่าสุดที่ไปเติมมาเนี่ย
อะไร
240 แก๊สปิกนิกเนาะ เพิ่งรู้ว่าค่าแก๊สเนี่ยมันแพงขึ้นเยอะมาก
ในเมือง150นะ
จริงเหรอ แต่ป่าตองอ่ะในเมือง150เหรอ
เนี่ยเพิ่งเติม
เล่นแต่พายกัน
150
ปิกนิกอ่ะแต่ทีนี้เติม240พระเจ้า
เออ
อะไรกันขนาดนั้น
เล่นแต่พายกัน
แก๊ส พูดแล้วก็แบบ
นี่เอาให้เออ นั่นเออ
ได้แหละไม่แพง
นี่ไงอ่ะเผา
ได้ โอเค ก็ขอบคุณยายทานะคะ
พม่า
ขอให้ยายทาแบบว่า
พม่า
สุขภาพแข็งแรงนะคะ
คุณพม่าไปไหนอ่ะ
ยายทาบอกอยากได้อุ้มหลาน แต่ว่าเก่งเขาไม่ปล่อยไง
เล่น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  โอ๊ะ นี่ออกไปสระผมมา บาบวมบาบวมข้างนึง
คือรสชาติอันเนี้ยจานเนี้ยคือเป็นรสชาติกลางๆ
เออรู้แค่นี้
ไม่รสจัดมาก
รู้เรื่องแล้วแค่นี้เดี๋ยวจะเอาตังค์ให้
เนาะแบบรสชาติคนกรุงเทพ
2 ทุ่ม พาไปโรงพยาบาล ก็เลยหน้าบ้าน
คืนนี้ปักหมุดรอชมนะคะสำหรับ
โดนอะไร
ยำปูแซ่บในแบบฉบับของครัวกลีบทองค่ะ ตอนนี้แช่ฟิตราดน้ำเปล่าไว้เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวนี้มันต้องหมดลานเล่นๆเลยอ่ะ
เยอะมาก ผักนิดนึง เป็นไงเธอกินแล้วเหรอโจ๊กไม่ชิมเลยเดี๋ยว
ไม่กินปลาพี่บอมก็รู้
เดี๋ยวแป๊บนึง
เธอต้องชิมนะ
อาชิมก่อนเนาะ
เออแค่นี้แค่นี้เดี๋ยว
มาแอมไม่เผ็ดด้วยแอม
กินก๋วยเตี๋ยวอิ่มแล้วว่ะ
ไม่เผ็ดแอบ
ไม่เผ็ดเพราะยายเท้าเขาไม่เผ็ด
อะไรแล้วอ่ะ
แพ้ปลาทูหรือเปล่า
อ๋อ
จะไม่เอากูยุ่งกูอ่ะ
เขาห่อเหรอ
กินสดก็ได้
เมื่อกี้ก็ไม่รู้เอาตังค์เข้ามาเลย
ห่อแบบพี่ทอมนั่นแหละเบาดิ
พอเราเรียกคำไม่ต้องใหญ่มากมันจะแบบว่า
ทอดไม่ได้ อืมไม่มี
เขาเรียกยำใช่ไหม
ยำปลาทู
ไม่ใช่น้ำพริกปลาทูใช่ไหมอันเนี้ย
ไม่มี
ไม่ให้
ไม่มี
ไม่เคยกินยำปลาทูหรอ
อืม
ทอดไม่ได้
นะยายทาก็จะแบบว่า หั่นมะนาวเล็กๆเห็นไหม
เออนี่หมูก้อนจ้ะ
เหมือนเมี่ยงคำด้วย
ตั้งใจทำให้พี่ทอมก็บอกว่าพี่ทอมชอบทำอะไรให้เขากินบ่อย
อร่อยอร่อย
ทำไมถึงต้องหั่นมะนาวใส่ลงไปด้วยมันจะทำให้เพิ่มความหอมและเวลากินเนี่ยถ้าคนชอบแบบ กินแบบอะไรแบบบ้านๆแบบสมุนไพรนะจะได้รสชาติถึงความแบบว่า
ไปซิมเลย
อยากกินเหรอบอกรักก่อนสิอุ๋ย
ๆไม่กินปลา
อร่อย ต้องข้าวเหนียวนะ
บ้า เกลือผักข้าวเหนียวเลย
แต่ข้าวเหนียวอ่ะ
ก็โอเคนะคะ เดี๋ยวไงขอตัวกินก่อนนะคะก็ ดึกคืนนี้ปักหมุดรอค่ะสำหรับยำปูแซ่บในแบบฉบับของครัวกลีบทองค่ะขอบคุณมากๆนะคะเจทาขอบคุณน้องเก่งด้วยที่เอาหอมมาให้กินให้ชิมนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
อืม